สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา ช่องที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับยานยนต์สุดล้ำจากทั่วทุกมุมโลก หากคุณชื่นชอบรถถังหรือเทคโนโลยีด้านการทหารล้ำยุค อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เพราะวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในรถถังหลักที่ทรงพลังและทันสมัยที่สุดในโลกที่หลายประเทศกำลังจับตามอง นั่นก็คือ K2 Black Panther รถถังจากเกาหลีใต้ที่มีชื่อเสียงในด้านเทคโนโลยีอันล้ำสมัย การป้องกันขั้นสูงและความสามารถในการรบที่เหนือชั้น โดยเฉพาะในรุ่นปี 2025 ที่มีการอัปเกรดครั้งใหญ่ในหลาย ๆ ด้านทำให้กลายเป็นหนึ่งในรถถังที่มีศักยภาพมากที่สุดในโลกณขณะนี้ สำหรับรุ่นปี 2025 นั้น K2 Black Panther ได้รับการปรับปรุงใหม่ในหลายส่วน โดยเฉพาะในเรื่องของระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติที่ได้รับการอัปเกรดให้แม่นยำยิ่งขึ้น รวมไปถึงระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับรอบทิศทางที่ทันสมัยขึ้นทำให้สามารถตรวจจับเป้าหมายได้แม่นยำและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงระบบเกราะแบบ modular ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์การรบ ไม่ว่าจะเป็นในภูมิประเทศแบบภูเขา ป่าหรือทะเลทรายพร้อมทั้งการเสริมระบบป้องกันแบบ Active Protection System ที่สามารถตรวจจับและทำลายขีปนาวุธที่พุ่งเข้าหาได้ในเสี้ยววินาที ในเรื่องของราคา K2 Black Panther รุ่นใหม่ปี 2025 มีการประเมินไว้ว่าจะอยู่ที่ประมาณ 8.5 ล้านดอลลาร์ต่อคันขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมและระบบที่เลือกติดตั้ง ถือเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีขั้นสูงที่ติดตั้งมาให้จากโรงงาน และเมื่อเทียบกับคู่แข่งจากฝั่งยุโรปและอเมริกาแล้ว K2 ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าทั้งในแง่ของประสิทธิภาพและต้นทุน ทางด้านเครื่องยนต์ K2 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลขนาด 1,500 แรงม้าพร้อมระบบส่งกำลังอัตโนมัติแบบ 5 สปีดซึ่งทำให้รถถังมีความเร็วสูงสุดประมาณ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนลาดยาง และสามารถวิ่งข้ามพื้นที่ทุรกันดารด้วยความเร็วประมาณ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นอกจากนี้ยังสามารถปีนเนินสูง 60% และข้ามสิ่งกีดขวางน้ำลึกได้ถึง 4 เมตร โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริม ถือว่าเป็นรถถังที่มีสมรรถนะยอดเยี่ยมทั้งในแง่ของความเร็วและความคล่องตัว ในแง่ขององค์การประหยัดน้ำมัน K2 Black Panther มีอัตราการบริโภคน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 2 ลิตรต่อกิโลเมตร ซึ่งแม้จะดูสูงเมื่อเทียบกับรถยนต์ทั่วไป แต่ถือว่าค่อนข้างประหยัดเมื่อเทียบกับรถถังในระดับเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีระบบบริหารจัดการพลังงานที่ช่วยลดการสิ้นเปลืองในสถานการณ์ที่ไม่จำเป็นต้องใช้พลังงานเต็มที่ ภายในห้องโดยสารของ K2 ได้รับการออกแบบให้ทันสมัยและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นสำหรับพลประจำการ ไม่ว่าจะเป็นเบาะนั่งแบบลดแรงกระแทก หน้าจอควบคุมแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมระบบปรับอากาศอัตโนมัติที่สามารถปรับอุณหภูมิได้ในทุกสภาพอากาศ รวมถึงพื้นที่เก็บสัมภาระที่เพียงพอต่อภารกิจยาวนาน และระบบกันสะเทือนแบบไฮโดรนิวเมติกที่ปรับระดับความสูงของรถได้ตามสถานการณ์ สำหรับระบบความบันเทิงและการเชื่อมต่อ K2 Black Panther ปี 2025 มาพร้อมกับระบบสื่อสารยุคใหม่ที่สามารถเชื่อมต่อกับหน่วยบัญชาการกลางแบบเรียลไทม์ รวมถึงมีระบบอินเทอร์เฟซแบบสัมผัสที่ใช้งานง่าย ช่วยให้พลประจำรถสามารถควบคุมระบบต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพและทันสถานการณ์ ในด้านความปลอดภัย K2 ยังติดตั้งระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่และระบบตรวจจับภัยคุกคามรอบคัน ซึ่งสามารถแจ้งเตือนอัตโนมัติเมื่อมีวัตถุหรือภัยคุกคามเคลื่อนที่เข้ามาในระยะที่กำหนด พร้อมระบบควบคุมการยิงและระบบบล็อกเป้าหมายแบบอัตโนมัติที่สามารถติดตามและทำลายเป้าหมายได้อย่างแม่นยำแม้ในขณะเคลื่อนที่ สรุปแล้ว K2 Black Panther ปี 2025 ถือว่าเป็นรถถังที่ผสานระหว่างเทคโนโลยีสมัยใหม่ ความแข็งแกร่งและสมรรถนะในการรบที่ยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของเครื่องยนต์ การป้องกันการสื่อสารหรือความสบายภายในห้องโดยสารทั้งหมดนี้ทำให้ K2 เป็นหนึ่งในรถถังที่หลายประเทศต่างอยากมีไว้ในกองทัพ หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ